När kommer snö?
Nej.
<laughs> No snow today.
<laughs> สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะเมื่อนี้ข่อยก็ซักผ้าตากผ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถูบ้านกวาดบ้านเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ข่อยก็จะมาทำแกงแดงไก่นะคะข่อยมักจะเอิ้นว่าแกงพะแนงไก่ล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าก็จะเฮ็ดแตกต่างจากบ้านเฮานะคะ เพราะว่าข่อยนะใส่ผักนำนะคะ ใส่แครอทนะคะ แล้วก็ปาปริก้า แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วข่อยก็มีขิงกับพริกหน่อยๆนะคะทุกคน เพราะว่าข่อยอ่าบอกเพื่อนบ้านไว้นะคะ เมื่อที่เราไปอ่าฮับพ่อใหญ่อยู่ที่บ้านพี่ชายเรานะคะอ่าว่าข่อยจะเฮ็ดแกงแดงไก่ให้เรานะคะ ก็จะแบ่งครึ่งกันนะคะทุกคนนั่นแหละมื้อนี้ข่อยก็เลยอาจจะเฮ็ดตามสัญญานะคะทุกคน <laughs> มาเบิ่งค่ะว่าแกงแดงไก่ของข่อยสิเป็นตาแซ่บหรือเปล่า วิธีทำแกงแดงของข่อยข่อยก็จะรวนไก่ก่อนนะคะ รวนไก่ใส่อ่าน้ำน้ำกะทินะคะทุกคน นี่แหละ รวนไว้ให้ไก่สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มื้อนี้ข่อยก็ใส่เตาเตาดังฟืนนี่แหละค่ะทุกคน ประหยัดไฟแต่ว่าเวลาที่ข่อยแกงข่อยก็จะใส่หม้ออ่าเตาไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ
Nej, måste elda för du ska torka tvätten.
Ja, men de jättevarm nu, men ingen fara här.
Nej.
มื้อนี้ฝนสนห่วงก็เพิ่งเช้าตกลิ้นนะคะทุกคน ในระหว่างนี้เขาก็มาอ่าเคี่ยวน้ำกะทิกันนะคะทุกคนตอนนี้ก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะทุกคน นี่แหละค่ะพริกแกงที่ใส่นะของพี่อ้อยนั่นแหละค่ะพี่อ้อย ยังมาหมดเลยค่ะเพราะว่าพี่อ้อยให้มาเยอะ นะคะแล้วก็ใส่รสดีลงไป คนอรสไก่นะคะ สองก้อน แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเลยค่ะทุกคน ถ้าเขาเคี่ยวแบบนี้นะ พริกแกงก็จะออกสีแดงนะคะเห็นบ่ แล้วที่นี่เขาก็ใส่ไก่ที่เขารวนไว้เลยนะคะโอ้ย กระทะมันหนัก นี่แหละค่ะไก่ที่รวนน่ะบ่ให้ต้องสุกเกินไปนะคะแค่สุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ โอ้ยพริก นี่แหละค่ะ นะคะแล้วเราก็เอาหางกะทิลงไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะหางกะทิก็อยู่ในกล่องอันนี้แหละค่ะ เราก็ผสมน้ำลงไปนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะทุกคนก็ใส่น้ำตาลช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ โอ้ย นี่แหละค่ะ เบิ่งค่ะทุกคนเนี่ย ที่นี่ค่อยก็จะใส่หอมหัวใหญ่กับแครอทลงไปก่อนเพราะว่าแครอทกับหอมหัวใหญ่น่ะมัน สุกยากนะคะ นี่แหละค่ะแล้วที่นี้เขาก็ ปิดหม้อนะคะทุกคนปิดค่ะฝาหม้อไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็น หอมมากค่ะทุกคนที่นี่ก็ใส่ปาปริก้าเลยนะคะ นี่แหละ ใส่ปาปริก้าแล้วก็ อ่านี่แหละค่ะ อย่างก็ขิงกับพริกนะคะพริกใส่ หน่วยเดียวนะคะเพราะว่าย่าน ย่านเพิ่นเผ็ดนะคะทุกคนเพื่อนบ้านเรากินเผ็ดบ่ได้ท้องเราบ่ดี ก็เป็นคนขี้โรคคือพ่อใหญ่ฝรั่งนี่แหละค่ะ ก็เป็นหลายโรคพร้อม โอ้ยแซ่บแล้วเห็นบ่ค่ะเฮ็ดง่ายๆหนึ่ง ปิดบาดเนี่ย อืม ปิดเตาแต่ว่าก็ปล่อยไว้ก่อน เสร็จแล้วค่ะทุกคนแซ่บแซ่บวันนี้ข้อยก็จะหุงข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวข้อยจะแบ่งไปให้เพื่อนบ้านก่อนนะคะ Så
Va?
han, han kan äta två gånger.
Ja.
Mm. Så, soppa, liten soppa. Så. Ja. Det är ju inga, inga fara. Okej, så. Ja, jättebra. ก็ให้พ่อใหญ่เอาไปให้เพื่อนนะคะ อันนี้จานพ่อใหญ่เด้อค่ะเนี่ยจานใหญ่ๆเนี่ย พ่อใหญ่เราเห็นแล้วสิฮ้อง <laughs> เพราะว่าจานใหญ่ อ่ะแค่นี้แหละ
Oj. Oj.
แบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
I don't know.
โอเค take your uh, your uh,
Tallrik.
nej här tallrik
En tallrik min.
här with me
Varför?
Kom.
Oh!
<laughs> พ่อใหญ่ว่าอู้ยสั่นทุกคน
I'm not hungry.
<laughs> อ่ะ yeah
We just eat.
โอเค
We eat tacos just now.
พ่อใหญ่แล้วว่าจานเราใหญ่เราก็เลยบอกใส่ข่อยว่าเราบ่หิวว่าซั่นค่ะทุกคนนี่ค่ะ แบ่งให้เพื่อนบ้านครึ่งหนึ่งค่ะ กินสองคนนี่ค่ะบ่เบิดค่ะทุกคนเหลือนิดนึงโอเคจ้ะข้อยมักน้ำก็ใส่น้ำหลายๆ
Nej.
ซอส Jag tycker om sås. Vill du ha mer sås här
Nej.
โอเค
Nej, inte nu. Jag vet inte, jag måste börja äta.
อันนี้ว่าแอร์
Sawasdee krap.
What you eat today, honey?
Uh, today we have some chicken. Curry.
Curry chicken.
Curry chicken.
Uh,
You never eat in Thailand.
yes, <laughs> they have very much.
It's not same.
Uh, because uh, uh, it's not same taste, but I only um, make uh,
Mm.
uh, like uh, in Sweden.
Mm. Here we have uh, paprika and like this.
Yeah, because in Thailand they don't put um vegetable inside.
Nej.
Nine,
Nej.
nine. Okay, okay. Enjoy your meal.
<clears throat> Thank you. Okej.
Uh,
Bara
uh,
smaka ris.
Smokaris.
Eller sås. Mm. Och before we have in Sweden also.
อืม
Yellow curry.
มาเด้อค่ะแซ่บแซ่บแซ่บเฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะทุกคน
I think you go with the pot outside. So I don't know who öppnade den.
Nej. I uh, put uh, nära här
Jaha.
utanför.
You can put in your box over there. Where you make your.
อืมแซ่บคัก
Ah.
Jättegott.
Ja. Ja, det är gott. Mm. But now morot slut.
อืมเขาบอกเอ็น chicken.
Mm-hmm. From Öland.
อืม
I don't know, maybe det är samma.
อืม
<laughs> We buy in Ica. Ja.
อืม
Så klockan fyra, okej, vi kan <laughs> äta tacos ikväll.
Ja.
Morgon söndag.
Mm.
Mm.
Vi kan ta
We take easy today.
vi kan ta klockan
Very bad weather.
åtta eller nio ungefär.
Mm. Ja. <clears throat> Istället för kaffe.
Mm.
Today I don't feel for coffee. I don't know why. Sometimes vi dricker många, många gånger.
Jag dricker mycket.
Ja, men now är det under dricka klockan tio.
Mm. โอเค
Okej. Ja, vi är nästan.
เกลี้ยงเหมือนเดิมนะคะทุกคน อาหารอร่อยเลิศรสกินเยอะมาก
ขอบคุณครับ Nana, for food today. Chicken curry.
Varsågod honey. You're welcome.
Now it's very much full, very full. <laughs>
<laughs> วันนี้ฉันอิ่มคักอิ่มแน่ว่าสั่นกันทุกคน
Mm.
Ja.
Yeah, you look uh, big, you know, you look uh, better when you come from the first day you look skinny.
Mm-hmm.
Yeah. Uh.
But I don't put food in under my skin.
<laughs> นะโอเคโอ้ย
Yeah, because I don't eat so much.
อืมอืมโอเค say bye bye to F C F C so one
Okay, bye bye, F C.
Have a nice good night.
Have a nice morning.
Night day เข้ากัน tjugotre in Thailand เข้ากัน elva in Thailand.
Ja.
Good night.
Okay, bye bye.
Bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบาย